งั้นในโลกเราเนี่ยครับมีคนที่เป็น Slow COMT อยู่ประมาณ 25%ถ้าคุณเครียดง่ายเนี่ยคุณเป็น 1 ใน 25% Slow COMT เนี่ยคือหมายความว่าเอนไซม์ COMT ที่ทำหน้าที่ในการกำจัดสารเคมีที่ทำให้เรา panic ทำให้เราเครียดเนี่ยครับอย่างเช่นอะดรีนาลีนเนี่ยมันทำงานได้ช้ากว่าปกติ เพราะฉะนั้นพอเราเครียดอะดรีนาลีนมันหลั่งมาแล้วเนี่ยมันกำจัดได้ยากเราถึงจมอยู่กับความเครียดสักระยะหนึ่งนะครับเทียบกับคนอื่นเนาะควรจะดูแลตัวเองยังไง ควรจะต้องระมัดระวังในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่ไปเพิ่มอะดรีนาลีนที่มันมากขึ้นจนเกินไปนะครับ อย่างเช่น การดื่มคาเฟอีนคือดื่มกาแฟนั่นแหละ หรือว่าแอลกอฮอล์นะครับ ควรจะระมัดระวัง ที่จะช่วยทำให้เราเครียดมากกว่าเดิมนั้นต้องระมัดระวัง การออกกำลังกายหนักเกินไป หรือว่าการทำ IF หรือว่า fasting เนี่ยก็เป็นการเพิ่มอะดรีนาลีนนะครับเพราะฉะนั้นควรจะไม่ทำหักโหมหรือว่าหลีกเลี่ยงการทำ fasting ได้ ถ้าคุณเป็น Slow COMT นะครับ และสุดท้ายครับ คุณควรจะรับประทานอาหารที่สามารถจะจ่ายเมทิลให้มากเพียงพออย่างเช่นวิตามิน B9 คือพวกโฟเลตถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวช่วยเนี่ย supplement ในรูปของเมทิลโฟเลตก็จะช่วยได้